สัญญาณของคนประสบความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราต้องถูกหวยเงินล้าน ความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นเจ้าคนนายคน แต่ความสำเร็จมีค่ามากกว่านั้น หลายคนอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งด้วยซ้ำหลายคนพยายามตามหาตัวเองว่าเราต้องเป็นแค่ไหน โตแค่ไหน ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิต จนลืมคิดไปว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากตัวเอง จากการกระทำเล็กๆน้อยๆของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดสำคัญที่ยิ่งใหญ่เสมอไป ถึงจะเรียกว่าความสำเร็จ แต่มันคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ สามารถพัฒนาตนเองขึ้นมาได้เหนือกว่าผู้อื่นระยะเวลาของแต่ละคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ไม่เท่ากันเช่นกัน บางคนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย หรือบางคนต้องรอจนถึงวัยกลางคน หรือเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวถึงจะเริ่มรู้สึกได้กลิ่นความสำเร็จลอยเข้ามา แต่จริงๆแล้ว เราอาจจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็ได้ เพียงแต่เราไม่รู้ตัวสัญญาณที่หนึ่งสร้างนิสัยที่ดี คนจน และคนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่พวกเขามักมีอุปนิสัย และพฤติกรรมที่ไม่ดี อย่างเช่น ขี้เกียจ ชอบเล่นการพนัน ชอบดื่มเหล้าเมายา เอาแต่ดูสื่อบันเทิง และไม่ชอบขวนขวายหาความรู้ใส่ตัว ในขณะที่คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พวกเขามีอุปนิสัย และพฤติกรรมที่ดีที่ส่งผลต่อความสำเร็จในอนาคต โดยเจ้า ฮาบิต นี้คือส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ โดยมีความสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์ประกอบทั้งหมดที่คนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จใช้ในการผลักดันตนเอง ยกตัวอย่างของ ฮาบิต ที่ดี เช่น ตื่นนอนแต่เช้าตรู่ ออกกำลังกาย กินของที่ประโยชน์ต่อร่างกาย อ่านหนังสือขวนขวายหาความรู้ วางแผนการทำงานในแต่ละวัน มีวินัย ขยันขันแข็ง เป็นต้นสัญญาณที่สองมีความมุ่งมั่นเกินขีดจำกัด คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง มีแรงผลักดันอย่างมหาศาล โดยแรงผลักดันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงให้คุณทำงานดึกดึกดื่นดื่นอดหลับอดนอน แต่หมายถึงการใช้แรงผลักดันแก่ตนเองเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการให้จงได้ ซึ่งถ้าหาก ณ ตอนนี้คุณมีไอเดียดีๆสักไอเดียหนึ่ง คุณสามารถผลักดันให้ตนเองสามารถเปลี่ยนไอเดียเป็นการลงมือทำ และเปลี่ยนการลงมือทำส่งผลให้ไปสู่เป้าหมายได้ หรือไม่ คุณจะสามารถอดทนอดกลั้นอุปสรรคระหว่างได้ หรือไม่ คุณสามารถก้าวข้ามผ่านความล้มเหลว หรือความผิดหวังระหว่างทางได้ หรือไม่ คุณจะลงมือทำแบบไม่หยุดยั้ง หรือคุณจะคอยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครถึงก่อนกัน แต่มันวัดกันที่ว่าใครสามารถรักษาความสำเร็จไว้ได้นานกว่ากันต่างหากยกตัวอย่างเช่น มีนักขายคนหนึ่งกลายเป็น top sales หรือนักขายที่ทำยอดขายสูงสุดของบริษัท เป็นเพราะเขามีทักษะการขายที่ยอดเยี่ยม แต่กลับหลงระเริงนำเงินที่ได้จากค่าคอมมิชชั่นการขายไปเที่ยวผับดึกดึกดื่นดื่นกินเหล้าเมายากันสุดเหวี่ยง ซึ่งเขาคิดแค่ว่าไม่ต้องขยันมากมายอะไร เพราะทำงานไม่กี่วันก็ได้ยอดขายมากกว่าเซลล์หลายคนในบริษัทแล้ว จนกระทั่งมีน้องใหม่พนักงานขายไฟแรงเข้ามาทำงานแถมมีทักษะที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้เบอร์หนึ่ง แต่เด็กใหม่คนนี้มีพลังงานอย่างล้นเหลือ เขาตระเวนขายแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เพราะเขาต้องการเป็น top sales ของบริษัทของปีนี้ให้จงได้ เขาจึงใช้เวลาอย่างคุ้มค่าทุกนาที ในการหาลูกค้าใหม่ๆ ซึ่งแม้บริษัทจะมีวันหยุดแต่น้องใหม่ไฟแรงคนนี้ เขาตระหนักได้ว่าหากสัปดาห์หนึ่งมีหยุดสองวัน ก็เท่ากับในหนึ่งเดือนมีวันหยุดแปดวัน หรือมีวันหยุดเท่ากับเก้าสิบหกวัน หรือคิดง่ายๆเลยว่า หากปีนี้เขาทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลย เขาจะมีเวลาทำยอดขายมากกว่าคนอื่นถึงสามเดือนกว่าๆ นี่ยังไม่นับรวมวันหยุดนักขัตฤกษ์อื่นๆด้วยซ้ำดังนั้นหากน้องใหม่ทำยอดขายได้พอๆกับเบอร์หนึ่ง แน่นอนว่ายอดขายของน้องใหม่ต้องมากกว่าเบอร์หนึ่งอยู่สามเดือนอย่างแน่นอน สัญญาณที่สามมั่นใจในความสามารถของพวกเขา คนจน และคนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ พวกเขามักไม่มั่นใจในความสามารถที่ตนเองมีอยู่ ทั้งๆที่หลายคนมีทักษะที่เหนือกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำไป แต่พวกเขากลับมองว่าทักษะที่พวกเขามีอยู่นั้นมันช่างธรรมดาเสียเหลือเกิน แถมพอจะลองใช้ทักษะที่มีอยู่ในการทำงานสักชิ้นหนึ่ง พวกเขาก็มักจะตีตนไปก่อนไข้ว่า มันนี้มันดูยากจัง ฉันคงไม่สามารถทำได้แน่ๆ หรือหากทำไปแล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดระหว่างทางแล้วล้มเหลวขึ้นมาจะทำยังไงล่ะทีนี้ ซึ่งยังไม่ทันที่จะได้เริ่มต้น พวกเขาก็กลัวว่าจะเกิดนั่นจะเกิดนี่ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกลายเป็นมา ไม่ลงมือทำเลยน่าจะปลอดภัยกว่า ก็เลยตัดสินใจไม่ลงมือทำซะอย่างนั้น แต่ในขณะที่คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น พวกเขามีความมั่นใจ และเชื่อมั่นในความสามารถที่ตนเองมีอยู่อย่างสูง และไม่เคยสั่นคลอนต่อคำพูดดูแคลนของผู้อื่นที่ชอบพูดว่า คุณทำไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ อย่างคุณจะไปทำอะไรได้ แต่หากคุณเชื่อมั่นในตนเอง และขอเพียงมองเห็นโอกาสความเป็นไปได้แม้จะมีเพียงเล็กน้อย แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ในขณะที่คนอื่นนั้นไม่มีโอกาสเฉียดความสำเร็จนี้ด้วยซ้ำ สัญญาณที่สี่มีการสื่อสารอย่างชัดเจน ทักษะการสื่อสารถือได้ว่าเป็นทักษะที่สำคัญมากที่สุดทักษะหนึ่งที่เหล่าบรรดาคนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงต้องมี และต้องทำได้ดีกว่าใครๆโดยทักษะการสื่อสารที่ว่านี้ มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น สื่อสารผ่านตัวหนังสือ สื่อสารผ่านเสียง สื่อสารผ่านภาพ สื่อสารผ่านร่างกาย โดยอาจจะเป็นการสื่อสารแบบตัวต่อตัว สื่อสารแบบเป็นกลุ่มเล็กๆ สื่อสารเป็นกลุ่มใหญ่ หรือแม้กระทั่งการสื่อสารถึงผู้คนนับล้าน เพื่อที่จะส่งสารของพวกเขาออกไป และเข้าถึงผู้คนได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งข้อความที่ต้องการสื่อสารเข้าถึงผู้คนได้มากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่จะมอบคุณค่าให้แก่ผู้คนได้มากขึ้นเท่านั้น และยิ่งมอบคุณค่าให้แก่ผู้คนได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ผลตอบแทนมากขึ้นด้วยเช่นกัน สัญญาณที่ห้าจงมีแนวคิดที่พัฒนาได้ mindset หรือระบบความคิดของคนจนกับคนรวย หรือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จกับคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น มีความแตกต่างกันมาก โดยในฝั่งของคนจนนั้นมักมี mindset แบบ fixed mindset หรือความคิดแบบอยู่กับที่ ความคิดในกรอบเดิมๆไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อปรับตัวให้ทันกับโลกในแต่ละยุคแต่ละสมัย เปรียบเสมือนกับพวกน้ำเต็มแก้ว ที่ไม่ว่าอะไร หรือใครจะพยายามมอบความรู้ใหม่ๆให้แก่พวกเขา พวกเขาก็ไม่ยอมรับ และปฏิเสธมันอยู่เรื่อยไป แต่ในขณะที่คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้นมีระบบความคิดแบบ Growth Mindset คือระบบความคิดที่ไม่มีกรอบ สามารถเติบโตด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เป็นพวกที่น้ำไม่เต็มแก้ว พร้อมที่จะรับความรู้จากอะไร หรือใครอยู่เสมอ
The more you know, the more you realize you don't know, the less you know, the more you think you know.
ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งพบว่าตนเองรู้น้อยเท่านั้น แต่หากคุณรู้น้อยเท่าไหร่คุณก็คิดว่าคุณรู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สัญญาณที่หกยอมรับความล้มเหลว คนรวย และคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง พวกเขาถือว่าการล้มเหลวนั้น เป็นเรื่องธรรมดาในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ แต่การล้มเลิกเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในหัวของพวกเขา อย่าลืมว่าคนเราแพ้ได้ ล้มเหลวได้ แต่อย่าล้มเลิก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดที่จะล้มเลิก ก็เท่ากับว่าคุณได้ทิ้งโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น นักเขียนชื่อดังอย่าง เจ เค ราวลิง ที่ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์กว่า สิบสอง ครั้ง ที่ปฏิเสธที่จะตีพิมพ์เรื่องราวของแฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่ทำให้เธอกลายเป็นนักเขียนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก หรือหากผู้พันแซนเดอร์ผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่เขาไล่ขายสูตรไก่ทอดนับพันร้าน และก็ถูกปฏิเสธนับพันร้านเช่นกัน และกว่าจะประสบความสำเร็จก็วัยหลังเกษียณ อายุ หกสิบ กว่าเข้าไปแล้ว ซึ่งถ้าหากผู้พันแซนเดอร์ล้มเลิกความตั้งใจไปก่อน เราก็คงไม่มีร้านไก่ทอด เค เอฟ ซี ให้กินในวันนี้อย่างแน่นอน สัญญาณที่เจ็ดมีความฉลาดทางอารมณ์สูง ไอ คิว เป็นเรื่องของสิ่งที่คนเรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิด และเลือกไม่ได้ แต่ในขณะที่ อี คิว นั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถพัฒนากันได้ ซึ่งคุณอาจเคยสงสัยอยู่หลายต่อหลายครั้งว่า ทำไมคนที่เรียนเก่ง จบสูงสูงเป็นระดับปริญญาเอกแต่กลับเป็นลูกน้องให้กับคนที่อาจเรียนแย่ ได้เกรดต่ำ ในโรงเรียน เพราะพวกเขาเหล่านั้นมี อี คิว ที่สูงกว่าคนอื่นๆทั่วไป และพวกเขาก็ตระหนักได้ว่า อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์นั้น เป็นเรื่องที่สามารถพัฒนากันได้ พวกเขาสามารถชักจูง หรือนำพาคนที่ฉลาดฉลาดคนที่เก่งๆมาทำงานให้กับพวกเขาได้ หรือแม้แต่ในกรณีที่มีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาในชีวิต พวกเขาก็สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองเพื่อให้ก้าวข้ามผ่านพ้นในช่วงเวลาแย่ๆนั้นไปได้ในที่สุด